คำพูดอันทรงพลัง ฟัง ยี่สิบเอ็ด วัน ชีวิตเปลี่ยน ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวฉันเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ฉันรู้และยืนยันกับตัวเองว่า ฉันรักและเห็นด้วยกับตัวเอง ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีในโลกของฉัน ฉันสูดลมหายใจแห่งชีวิตอันมีค่าและอุดมสมบูรณ์ ฉันยอมให้ร่างกายและจิตใจ รวมถึงความรู้สึกได้ผ่อนคลาย ฉันไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองกลัว เพราะฉันกลมกลืนกับทุกสิ่ง ทั้งพระอาทิตย์ พระจันทร์ สายลม สายฝน และโลก ตลอดจนการเคลื่อนไหวของโลก พลังงานของธรรมชาติคือหนึ่งเดียวกับฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับธรรมชาติ ฉันไม่ต่อต้านสิ่งใดๆ ฉันยืดหยุ่นและลื่นไหลไปตามกระแส ฉันปลอดภัยไร้กังวลเสมอ ฉันนอน ตื่น และเคลื่อนไหวร่างกาย ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยที่สุด คนที่ฉันรักก็ปลอดภัยเช่นกัน ฉันเชื่อมั่นว่าพลังแห่งความรักที่ฉันสร้างขึ้น จะปกป้องฉันทุกเวลา ทุกสถานการณ์ ฉันสร้างภาพที่เป็นจริงหนึ่งเดียว และปลอดภัยให้กับโลกของตัวฉันเอง โลกของฉันปลอดภัยเสมอ ฉันรักและเห็นด้วยกับตัวเอง ฉันไว้ใจตัวเอง ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีในโลกของฉัน ฉันรักตัวเองมากพอ จนยอมให้ตัวเองรับรู้ถึงความรู้สึกต่างๆ ฉันไม่บดบังความรู้สึกของฉันอีกต่อไป ฉันยอมให้ความรู้สึกของฉันจริงๆปรากฏออกมา ฉันปลดปล่อยความรู้สึกได้ง่ายขึ้น ราบรื่น สบายใจ มันปลอดภัยที่ฉันจะเป็นตัวเอง มันปลอดภัยที่ฉันจะแสดงความรู้สึก ฉันเต็มใจที่จะรับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ฉันบอกตัวเองเสมอว่ามันปลอดภัยที่ฉันจะเป็นตัวเองและเป็นตัวตนที่ดีที่สุด ฉันชอบตัวเองที่สุดในทุกสถานการณ์ ฉันขอยืนยันว่าฉันจะแสดงให้พระเจ้ารับรู้ว่าฉันยินดีที่ได้มีชีวิตอยู่อย่างร่ำรวย มีความสุข ฉันจะแสดงให้พระเจ้าเห็นว่าฉันยินดีกับอาชีพและธุรกิจของฉัน ฉันขอบคุณทุกโอกาสที่ทำให้เห็นว่าพลังแห่งปัญญาคอยจัดการปัญหาให้ฉัน ทุกครั้งที่ฉันเผชิญหน้ากับความท้าทาย ฉันรู้ว่านั่นคือโอกาสจากพระเจ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะสงบสติอารมณ์ หันมองเข้าไปภายในจิตใจ และรับฟังความเชื่อที่สนับสนุนฉัน ฉันรู้ดีว่าทุกเรื่องที่ฉันเผชิญหน้า คือบทเรียนและบททดสอบจากพระเจ้า ฉันได้รับการตอบแทนมากมายจากการทำงานและอาชีพของฉัน เพื่อนร่วมงาน ทีมงาน และลูกค้าของฉันทุกคน น่ารัก กระตือรือร้น และเกื้อกูล ทุกคนมีน้ำใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนตั้งใจทำงานให้กับฉันอย่างเต็มที่ ธุรกิจการงานของฉันมีความสร้างสรรค์ และนำมาซึ่งความเฟื่องฟูทางการเงิน ฉันทำงานอย่างรับผิดชอบและรับกำไรมหาศาล ฉันมีสุขภาพดี แข็งแรง และเต็มไปด้วยพลังงานบวก ฉันรับรู้ได้ถึงความกระฉับกระเฉงทุกครั้งที่ฉันก้าวเดิน วิ่ง หรือว่าเคลื่อนไหว ฉันขอยืนยันว่าร่างกายของฉันคือบ้านอันสงบและร่มเย็น ฉันเคารพและปฏิบัติต่อร่างกายของฉันเป็นอย่างดี ฉันเชื่อมต่อพลังกับจักรวาลและปล่อยให้พลังบวกนั้นเคลื่อนผ่านตัวฉันทุกอนูเซลล์ ฉันมีพลังงานอันน่าทึ่งที่ค้ำจุนฉันในทุกๆวัน ฉันแข็งแรง สดใส กระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา และเป็นเช่นนั้นเสมอ ฉันหายใจเข้าออกและเต็มไปด้วยความรักและลื่นไหลไปกับชีวิต ตอนนี้ฉันกำลังขยายความรัก ความมั่งคั่ง และความเหลือเฟือออกไป ฉันขยายความคิด ความเชื่อทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฉันเอง ความเป็นไปได้เกิดขึ้นได้ด้วยความรัก ความรักของฉันเลื่อนไหลไปอย่างอิสระ ฉันมีสติปัญญา และทำทุกอย่างด้วยความรัก ฉันมั่นใจในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันขยายความเชื่อและความเป็นไปได้ทุกวัน ฉันแสดงตัวตนที่แท้จริง ทุกวันคือวันใหม่และเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ทุกวันฉันประสบพบเจอแต่โชคดี ร่ำรวย สำเร็จ ฉันขอยืนยันว่าฉันรับรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันกับการมีอยู่ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกันกับพลังของพระเจ้า ฉันรับรู้ถึงพลังของพระเจ้าในตัวฉัน ตัวของฉันคือแหล่งกำเนิดของทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันเรียกร้องให้พระเจ้าและจักรวาล จัดหาทุกความต้องการให้กับฉัน ฉันเต็มใจเปิดรับทุกสิ่งทุกอย่างจากพระเจ้าและจักรวาล อย่างไม่มีข้อแม้ ฉันใช้ชีวิตอย่างเป็นมิตร ฉันใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา ทุกสิ่งดีและความโชคดีคือสิ่งที่ฉันเป็น ความรอบรู้ ความเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ เพิ่มพูนขึ้นทุกที ฉันแสดงออกถึงความงดงามในจิตใจ บวกกับความแข็งแกร่งของตัวตนมากขึ้นทุกวัน เรื่องราวของฉันและความโชคดีทั้งหมดเกิดขึ้นตามเวลาที่เหมาะสม และฉันรู้ว่า ฉันคู่ควรกับสิ่งดี สิ่งดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว ฉันรู้ว่า ฉันได้ทุกสิ่งตามที่ฉันต้องการ อย่างง่ายดายที่สุด ฉันมีช่วงเวลาที่มีค่ามากมายเพื่อทำทุกสิ่งที่ฉันอยากทำ ฉันแสดงความรอบรู้ ความเข้าใจ และความรักเมื่อต้องมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น พระเจ้าจะนำทางคำพูดของฉันเอง ฉันแสดงพลังสร้างสรรค์ของจิตวิญญาณ ในงาน อาชีพ และชีวิตของตัวฉันเอง ฉันแสดงตัวตนได้อย่างอิสระ การแสดงความเป็นตัวเองเป็นสิ่งที่เติมเต็มสำหรับฉัน ฉันเป็นคนโชคดีจริงๆ เพราะฉันมีโอกาสดีๆมากมายที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ฉันแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง ฉันคือความสวยงามและความสุขใจแห่งจักรวาล ฉันเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับแก่ทุกคน ฉันล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่ซื่อสัตย์และยุติธรรม ฉันรู้ดีว่าการกระทำที่ถูกต้องกำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าสถานการณ์โลกภายนอกจะเป็นอย่างไร มันจะสมบูรณ์แบบ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังอำนาจที่พระเจ้าสร้างฉันขึ้นมา ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ร่ำรวย มีความสุขกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ฉันยอมรับตัวตนตัวเองอย่างอิสระ โลกใบนี้เป็นโลกอันแสนวิเศษ ที่เต็มไปด้วยเงิน โอกาส ที่ดิน หุ้น ลูกค้า และสิ่งดีมากมายสำหรับฉัน มีหุ้น ที่ดิน สินค้าและบริการ โอกาสต่างๆที่ดีสำหรับฉัน ฉันไว้วางใจในกระบวนการของพระเจ้า ฉันเป็นคนโชคดีสำหรับทุกเรื่องจริงๆ สิ่งดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว ความร่ำรวยเข้ามาแล้ว โอกาสด้านการเงินเข้ามาแล้ว สุขภาพร่างกายพลิกฟื้นแข็งแรงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันแสดงตัวตนได้อย่างอิสระ การแสดงความเป็นตัวเองเป็นสิ่งที่เติมเต็มสำหรับฉัน ฉันเป็นคนโชคดีจริงๆ เพราะฉันมีโอกาสดีๆมากมายที่ได้เป็นตัวของตัวเอง ฉันแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง ฉันคือความสวยงามและความสุขใจแห่งจักรวาล ฉันเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับแก่ทุกคน ฉันล้อมรอบไปด้วยผู้คนที่ซื่อสัตย์และยุติธรรม ฉันรู้ดีว่าการกระทำที่ถูกต้องกำลังเกิดขึ้น ไม่ว่าสถานการณ์โลกภายนอกจะเป็นอย่างไร มันจะสมบูรณ์แบบ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังอำนาจที่พระเจ้าสร้างฉันขึ้นมา ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ร่ำรวย มีความสุขกับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ฉันยอมรับตัวตนตัวเองอย่างอิสระ โลกใบนี้เป็นโลกอันแสนวิเศษ ที่เต็มไปด้วยเงิน โอกาส ที่ดิน หุ้น ลูกค้า และสิ่งดีมากมายสำหรับฉัน มีหุ้น ที่ดิน สินค้าและบริการ โอกาสต่างๆที่ดีสำหรับฉัน ฉันไว้วางใจในกระบวนการของพระเจ้า ฉันเป็นคนโชคดีสำหรับทุกเรื่องจริงๆ สิ่งดีเข้ามาแล้ว สิ่งดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว โชคดีเข้ามาแล้ว ความร่ำรวยเข้ามาแล้ว โอกาสด้านการเงินเข้ามาแล้ว สุขภาพร่างกายพลิกฟื้นแข็งแรงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ